กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทั้งหลายนะ <laughs> ก่อนอื่นก็สวัสดีปีใหม่เนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ทุกภาคทุกจังหวัดก็ เริ่มต้นปีใหม่ปีนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC ใหม่ FC เก่าและทุกๆคนเนาะจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนเด้อจ้ะเด้อขอให้ สุขสันต์ในวันปีใหม่ สุขภาพดีเฮงๆรวยๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็มากินนั่น บ่มีหยังหลายค่ะ มีถ้วยเดียว <laughs> มีอยู่ถ้วยเดียวมื้อนี้ แกงอ่อมบักฟักใส่อันไก่ บักโตนบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ อ่อมแข็งๆ ใส่ข้าวคั่วหอมๆ มาแซ่บๆนำกันค่ะ มาเด้อมาเด้ออีแม่เอ้ยมากินข้าวนำกันเด้อ แกงบักโตนแกงอ่อมบักโตนบักฟักใส่ไก่ มาเด้อจ้ะ นัวข้าวคั่ว มื้อนี้อาหารถ้วยเดียว <laughs> ฮ้อนพี่น้องเป่าจะข้าวก่อนหัวก็ปงใหม่ๆ แขนอ่อนตอนพี่น้องเอ้ยออมข่อย ใส่ข้าวคั่วหลายโพด <coughs> โดนๆ ได้กินก็แซ่บอยู่คือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง โอ้ย ข้าวเหนียวก็ได้ นึ่งยามใดละไอฮวนๆ อยู่โลด อาหารถ้วยเดียว <laughs> คิดซะว่ากินอ่อมกบก็แล้วกัน มโนเอาพี่น้อง <laughs> ใจก็อยากกินอ่อมกบพุ้นล่ะจ้ะ อยู่เมืองนอกก็มีกบขายอยู่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป็นกบเขาเจ้าตัดหัวแช่แข็งมาหั่นแหม <laughs> ก็บ่กล้ากินอีกล่ะ แนวเขาเจ้าตัดหัวออกแล้วก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นอิหยังเนาะ ก็เลยบ่กล้ากิน นั่งบ่สุภาพเรียบร้อย กินบ่สุภาพเรียบร้อยก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง นั่งจั่งใดก็บ่คักบ่แข็ง <laughs> ลงคลิปแต่ละมื้อก็พอได้ให้อีแม่อยู่เมืองไทยเพิ่นได้เบิ่งเนาะ อีแม่เพิ่นละเบิ่งทุกมื้ออยู่เมืองไทยก็ได้ <laughs> แซ่บอยู่
แม่
หืม เอาบ่นี่ข้าวเหนียวอ่ะ เอาบ่ เอา กินหยังก็เห็นบ่ได้พี่น้อง Nee, je hebt niet, nee, nee, niet erbij.
Maakt niet uit. Nee, doe niet.
Nee, zelf is het aan.
Maakt niet uit.
กินหยังก็บ่ได้ กินหยังไกลก็บ่ได้ <laughs> อยากนำโลด <coughs> โอ้ย ข้าวติดมือ สวัสดีปีใหม่เด้ออีแม่เอ้ย สุขภาพแข็งแรงเด้อ อยู่กับลูกกับหลานไปโดนๆ สู่ผู้สู่คนล่ะจ้ะ สุขภาพแข็งแรง โอ้ย จะแม่นติดมือเป็นตาหน่ายข้าวนี่ก็ได้
แม่
ไป จกเอาลูก อยากหยังก็หยิบเอาโลด เคิก เอาไหม ฮะ เอาอะไร <laughs> เอา เป่านี่ได้อล่ะ มันฮ้อน เป่า เป่า เออ จั่นละ ก็อย่าสะยัดใส่คำใหญ่หลายล่ะ มันสิแค้น <coughs> คำน้อยๆ บัดใกล้สิอิ่มแล้วมาเค็มแท้บัดนี้
Nee, kijk.
จ้ะพี่น้องครับ นี่ล่ะ อาหารวันนี้ถ้วยเดียวค่ะ แกงอ่อมบักฟักใส่ไก่ บักฟักเขียวบ้านเฮานี่ล่ะจ้ะ จั่งใดก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้อีกสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็จั่งพ้อกัน เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ คลิปนี้ก็มีหยังก็ลงๆ ไปเนาะ เพราะอีแม่เพิ่นได้เบิ่ง อีแม่เพิ่นอยู่เมืองไทยเนาะ เพิ่นได้ไปเห็นลูกเจ้าของ <laughs> ลูกสาวบ่ได้อยู่บ้านนำ เพราะเพิ่นได้เปิดเบิ่งคลิปลูกคลิปเต้าเนาะ การที่ได้จบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละพี่น้อง มื้อหน้าก็จั่งสิมีอีหยังกินหลายอย่างกว่านี้ดอก มื้อนี้อาหารถ้วยเดียวจ้ะ <laughs> จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมจ้ะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีปีใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ